กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ บ้านใครมีมากๆ กินไม่ทันนะคะทำขนมอย่างอื่นก็กินจนเบื่อแล้ว มาดูวิธีการทำสาโทกล้วยกันค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกนี้เอามาทำสาโทกล้วยได้อร่อยมากเลยนะคะ วิธีการทำก็ทำแบบง่ายๆ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
เตรียมกล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกนี่เตรียมมาหนึ่งหวี ของเรานี่หวีใหญ่นะคะ ถ้านับลูกแล้วของเราทั้งหมดสิบแปดลูกค่ะ ลูกมันใหญ่หวีใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้หวีเล็กก็ได้ค่ะ กล้วยนะคะ เราตัดออกเป็นลูกๆแบบนี้ หลังจากตัดออกเป็นลูกๆเสร็จแล้ว ปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกนะคะ หั่นกล้วยเป็นแว่นๆ หั่นกล้วยเป็นแว่นๆประมาณนี้ค่ะ กล้วยนะคะ ยิ่งได้กล้วยสุกงอมยิ่งดี ถ้าเกิดใครได้กล้วยสุกงอมก็ยิ่งดีเลยนะคะ แต่ถ้ากล้วยสุกหำๆไม่เอานะคะ กล้วยสุกหำๆมันจะทำให้รสสาโทของเราไม่อร่อยค่ะ เน้นกล้วยสุกงอมนะคะ
ต่อไปนะคะ เตรียมหม้อมาหนึ่งใบค่ะ หลังจากเตรียมหม้อมาหนึ่งใบเสร็จแล้ว เตรียมน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านี่เราจะเตรียมมาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย กรัม แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องชั่งเครื่องตวงก็ใช้แก้วธรรมดาแบบนี้ตวง ตวงทั้งหมด แปด แก้วนะคะ ตวงน้ำใส่หม้อลงไปค่ะ อันนี้เราบอกรายละเอียดให้เลยนะคะ เพราะว่าบางคนไม่มีเครื่องชั่งก็ใช้แก้วแบบนี้ตวงง่ายๆค่ะ
ส่วนผสมต่อไปน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เตรียมมา สองร้อยห้าสิบ กรัม แต่ถ้าเกิดว่าใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงก็ตวงทั้งหมด ยี่สิบห้า ช้อน น้ำตาลทรายใส่ลงไปในหม้อน้ำเลยนะคะ อ่า ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ พอคนจนน้ำตาลทรายละลายดีหมดแล้ว ส่วนผสมต่อไปค่ะ ส่วนผสมต่อไป ผงยีสต์ เตรียมผงยีสต์มาสองช้อนชานะคะ ผงยีสต์ ใส่ลงไว้ค่ะ สองช้อนชา หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำ ตักน้ำในหม้อนะคะ ใส่ในถ้วยผงยีสต์ อ่า ตักเอาไว้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนผงยีสต์ให้ละลาย เพราะว่าในน้ำในหม้อเรามีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่เป็นอาหารของยีสต์ คนให้ยีสต์ละลายนะคะ หลังจากยีสต์ละลายดีเสร็จแล้วทิ้งเอาไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ต่อไปนำหม้อของเราเมื่อสักครู่นี้มาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ใช้ไฟกลางๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรง พอเราต้มมาจนน้ำเดือดแล้วนะคะ เอากล้วย กล้วยที่เราเตรียมหั่นไว้ เอากล้วยลงไปต้มค่ะ หลังจากเราต้มกล้วย กล้วยเดือดแล้ว ต้มเดือดต่อไปงี้สักห้านาทีนะคะ เพื่อให้ความหวานของกล้วยมันออกมานะคะ ต้มต่อไปอีกห้านาทีค่ะ หลังจากเราต้มมาครบห้านาทีแล้วปิดไฟใช้ได้ค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ตอนนี้กล้วยเราที่ต้มเย็นแล้วนะคะ หลังจากกล้วยเราเย็นแล้วส่วนผสมต่อไป ยีสต์ยีสต์ที่เราใส่จานเอาไว้นะคะ ที่เราผสมน้ำเอาไว้นะคะ ใส่ยีสต์ลงไปเลยค่ะทำไมถึงไม่ใส่ตอนร้อนๆใส่ตอนร้อนๆไม่ได้นะคะ ใส่ตอนร้อนๆแล้วยีสต์มันจะตาย ใส่ส่วนผสมยีสต์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ อ้าว คนส่วนผสมของยีสต์แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเตรียมขวดโหลมานะคะ จะเป็นโหลแก้วก็ได้ โหลพลาสติกก็ได้ บางคนกังวลไม่มีโหลแก้วนะคะ โหลพลาสติกใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราตักส่วนผสมทั้งหมดใส่โหลไปก่อนนะคะ กล้วยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดค่ะ ปิดฝา ฝานี่ไม่ต้องปิดแน่นนะคะ หมุนสักรอบสองรอบพอ หมักเอาไว้สามวันค่ะ ฝานะคะ ฝาคือเราใส่ปุ๊บเราก็หมุนหมุนนิดหน่อยแค่นี้พอ เพื่อที่ให้อากาศมันขยับได้เข้าได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราทิ้งไว้สามวันแล้วนะคะ อ่ายีสต์เราก็กำลังทำงานค่ะกำลังเดือดปุดปุดปุดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราซูมให้ดูใกล้ๆค่ะกำลังเดือดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ด้านบนก็จะเป็นฟองแบบนี้ค่ะ หมักกล้วยเอาไว้ครบสามวันแล้วนะคะ กล้วยน้ำกล้วยเราจะขุ่นแบบนี้นะคะ เขย่าเขย่าได้เลยค่ะ เรามาเปิดฝาดู ค่ะ มีกล้วยบางส่วนลอยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเทเอาแต่น้ำ เตรียมกระมังมานะคะ เราจะกรอง กรองเอาแต่น้ำค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมหม้อมาค่ะ น้ำที่เรากรองเมื่อครู่นี้นะคะ น้ำสาโทของเราเทใส่หม้อเลย หลังจากนั้นเรานำหม้อมาตั้งไฟนะคะ ทำไมถึงต้องตั้งไฟ เป็นการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์โดยเฉพาะยีสต์ฆ่ายีสต์ให้ตายนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้มยีสต์ไม่ตาย เราทิ้งเอาไว้ยีสต์มันก็จะกินน้ำตาลไปเรื่อยๆ จากน้ำสาโทเราที่มีรสหวานมันก็จะกลายเป็นรสเปรี้ยวนะคะ เพราะนั้นเราต้องต้มยีสต์ให้ตายก่อนค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดือดลักษณะนี้ใช้ได้นะคะ ช่วงที่เราต้มจนเดือดอย่างนี้แล้ว ถ้าใครชอบน้ำสาโทที่ออกรสหวานมากๆ ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ เพราะเพิ่มน้ำตาลตอนนี้ยีสต์ไม่กินน้ำตาลแล้วยีสต์ตายหมดแล้วนะคะ รสชาติหวานแค่ไหนก็แค่นั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องเติมนะคะ ตามสูตรของเรานี้ อันนี้อยู่ที่ความชอบค่ะ นี่คือเทคนิคนะคะ ชอบหวานเติมน้ำตาลได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ พอเดือดลักษณะนี้ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากปิดไฟแล้ว เราจะทิ้งเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ ทำไมถึงต้องทิ้งไว้หนึ่งคืน เพื่อที่จะให้น้ำน้ำสาโทของเรานั้นตกตะกอน อันไหนที่เป็นตะกอนที่ไม่ใช้จะได้นอนอยู่ก้นหม้อ ปิดฝาไว้นะคะ เวลาปิดไม่ต้องปิดสนิทนะคะ แง้มๆฝาหม้อนิดนึง ปิดไว้แบบนี้หนึ่งคืนค่ะ จากเราต้มแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นหนึ่งคืนนะคะ หนึ่งคืนลักษณะสาโทเราก็จะใสแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเทนะคะ เทเอาส่วนใสๆอย่างเดียว เราจะค่อยๆเทนะคะ อืม กลิ่นหอมน่ากินมากเลยค่ะ ส่วนตะกอนที่อยู่ก้นๆแบบนี้เราไม่เอานะคะ ตะกอนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ทิ้งไปค่ะ ส่วนที่เป็นฟองนะคะ ส่วนที่เป็นฟองเราก็ช้อนออกนะคะ ช้อนฟองออกนิดนึง อืม หลังจากช้อนฟองออกเสร็จแล้ว เราก็กรอกใส่ขวดเลยค่ะ สำหรับขวดนะคะ จะเป็นขวดแก้วก็ได้ ขวดพลาสติกก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ เราเตรียมขวดมาแล้วเราก็กรอกใส่ขวดเลยนะคะ เวลากรอกก็เอาจานรองนิดนึงค่ะ เวลามันหกจะได้อยู่ในนี้นะคะ ขวดที่เราเอามากรอกต้องแห้งสนิทเลยนะคะ กลิ่นมันหอม หอมเหมือนแป้งข้าวหมากนะคะ ขวดของเรานะคะ ขวดของเรานี่เป็นขวดขนาดจุ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ สามร้อยมิลลิลิตร สูตรนี้ของเราจะได้ทั้งหมด ห้า ขวดค่ะ
หลังจากดูคลิปสาโทกล้วยของเราแล้วลองไปทำทานดูเลยค่ะทำเสร็จแล้วแช่ตู้เย็นเอาไว้ดื่มเย็นๆมันชื่นใจมากเลยนะคะ อร่อยไม่แพ้กับสาโทที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวเลยนะคะ บางคนเคยทำแต่สาโทแป้งข้าวเหนียว มาทำสาโทจากกล้วยดูบ้างค่ะ รับรองว่าคุณจะติดใจนะคะ แช่เย็นๆทานชื่นใจค่ะ ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดติดตามหรือฝากกดแชร์ส่งต่อด้วยนะคะ พบกันกับคลิปดีๆในครั้งต่อไปค่ะ